สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ สวัสดีปีใหม่กันนะคะ คลิปนี้นะ หมอการอยากจะมาเปิดไพ่ หรือให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ท่านมาเล่าถึงพลังงานของคุณกัน มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าไพ่สำรับนี้ ท่านจะสื่อสารบอกเล่าถึงพลังงานของตัวคุณออกมาว่าอย่างไรกันบ้างเนาะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เช็คเช่นเดิม เช่นเคยท้ายคลิปหมอการจะอ่านให้นะคะว่าพลังงาน ตามหน้าไพ่เป็นชาววันอะไรราศีอะไร ย้ำว่าอ่านตามที่ไพ่ขึ้นนะ ส่วนท่านที่วันราศีไม่ตรงตามหน้าไพ่ก็ไม่ต้องน้อยใจหรือว่านอยไปนะคะ คุณสามารถเลือกรับพลังงานที่คุณฟังแล้ว ความคิดคุณวิเคราะห์ว่า ดี ใช่ คุณรับไปได้เลย อะไรที่คุณรู้สึกใช่ ส่วนอะไรที่ความคิดของคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เราไม่ตรง ไม่จำเป็นต้องรับได้เลยนะคะ คุณสามารถเลือกพลังงานได้ว่าคุณจะรับหรือไม่รับสิ่งไหน นี่คือข้อดีของการ ฟัง พลังงานจากหน้าไพ่แบบคลิป เขาเรียกอะไรนะ แบบพลังงานรวมนะ โอเค มาดูกัน มาดูไปพร้อมๆกัน ไพ่จะเล่าเรื่องราวออกมาว่าอย่างไร โอ้โห คุณพระ ทำไมคุณถือดาบมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยอะพลังงาน คุณนี่ ร้ายเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดานะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ ฉลาดไพ่ย้ำละ เป็นคนฉลาด ฉลาดแบบดีก็ได้ ร้ายก็เป็น บางคนก็มองว่าคุณเจ้าเล่ห์นะ จริง ไม่ปฏิเสธด้วย ยืดอกรับด้วยจริง ก็เจอคนแบบเนี้ย ให้เอาด้านดีเข้าหาได้ไงอะ feel อย่างนี้เลยคุณอะพลังงาน คุณเป็นคน แบบสู้ยิบตาเลยนะ คำว่าสู้ยิบตาคือเป็นคนไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรค เป็นคนที่แบบว่า มีความคิดเป็นของตัวเองขั้นสูง น่าจะเป็นประสบการณ์ที่คุณเจอมาแน่เลย มันหล่อหลอมให้คุณต้องแกร่งอะ คุณเนี่ยเป็นคนที่เวลาทำอะไรนะ ไม่ชอบให้ใครรู้อะ มันเลยทำให้คนอื่นมีความรู้สึกคิดลบกับคุณ feel แบบว่า ก็ถ้าไม่ใช่เรื่องไม่ดีทำไมต้องปกปิด คือคุณไม่ได้ปกปิดนะ คุณแค่เป็นคนที่มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณอะ มองว่าคุณน่าจะเป็นคนกึ่งๆแล้วนะคะ กึ่งๆ introvert แล้วนะ คือคุณไม่ชอบโชว์ไง ในขณะที่สังคมทั่วไปเขาโชว์เขาขยันโพสต์กันอะแต่คุณไม่อะ ไม่ได้บอกว่าคุณแปลกนะ เพียงแต่ว่าคุณมีความคิดว่า เอ๊ะทำไมต้องให้โลกรู้ทุกอย่างของชีวิตเรา คุณคิดอย่างนี้ คุณไม่โง่ คุณเนี่ยโคตรฉลาดเลย เรียนเก่งหัวดี ชอบทำงานที่เป็นงานแบบว่าเป็นนายตัวเองอ่ะเป็นลูกน้องตัวเองเนี่ยระดับนั่งบัลลังก์คุณจะโง่ได้ไงอ่ะ ถ้าคุณโง่คุณอยู่จุดนี้ไม่ได้พลังงานคุณเนี่ย พลังงานของคุณเห็นไหมไพ่คู่ขึ้น มีทั้งด้านเข้มแข็ง เป็นคนคล่องแคล่วนะฉลาดปฏิภาณไหวพริบนี่ แถวหน้าเลยนะคะ skill ความฉลาดคุณเนี่ยหาตัวจับยากนะ ยกเว้นว่าคุณยอมโง่แค่นั้นเอง พลังงาน แต่ฉลาดขนาดนี้คุณก็โดนมาเยอะเหมือนกันนะพลังงานคุณเป็นคนรักแรงเกลียดแรงนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฝังใจ ใครทำคุณเจ็บเนี่ยคุณจำไม่ลืมเลย ทุกเรื่องด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องครอบครัวคุณจะจำไว้เลยว่าคนคนนี้เคยดีกับคุณ คนคนนี้เคยร้ายกับคุณคุณจำได้ เอาเป็นว่าตั้งแต่คุณจำความได้อะ คุณโดนอะไรมาคุณจำได้หมดอะแล้วใครเป็นคนทำคุณก็จำได้ พลังงานของคุณนะคะตัวตนจริงนะเป็นคนที่รักอิสระมากๆมากเบอร์ไหนมากเบอร์แรงไม่ชอบถูกควบคุมไม่ชอบถูก control พลังงานนะคะ พลังงานอย่างนี้เหมาะกับชีวิตโสด เพราะว่าถ้าคุณมีคู่นะคุณมีปัญหาแน่นอนเพราะคุณเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวคนเดียวได้ ไปไหนมาไหนก็ไปคนเดียวได้ไม่ค่อยติดเพื่อนไม่ค่อยติดแฟน ก็เลยไม่รู้จะมีไปทำไมแฟน มีแล้วปวดหัวโสดดีกว่ายิ่งโสดยิ่งออร่านะตัวคุณเนี่ยพลังงานนะคะ ค่อนข้างเป็นหนุ่มหรือสาวที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของตัวตนของคุณค่อนข้างมากนะ มันเป็นออร่าในตัวคุณเองอะถึงคุณไม่อยากเด่นคุณก็เด่นเพราะว่าความสามารถคุณเยอะ บางครั้งนะคะคุณก็ชอบทำอะไรที่แบบว่า เด่นเกินกลุ่ม เด่นเกินหน้าคนอื่นอะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะว่าเนี่ยมันเด่น พลังงานนะคะ คือเรียนก็เก่งเล่นกีฬาก็ดี คืออะไรอะไรก็ต้องมีคุณอะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยทั้งมีคนรักแล้วก็คนไม่ชอบคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีแต่คนชอบมา present ตัวเองให้คุณเลือกเป็นแฟนอะ คุณเคยเลือกผิด แล้วไอ้ประสบการณ์ที่คุณเลือกผิดอ่ะมันทำให้คุณก็เลยมีความคิดว่าขอพักเรื่องรักไว้ก่อนช่วงนี้ขอโฟกัสงานขอโฟกัสโปรเจกต์ในหัวขอโฟกัสเป้าหมายดีกว่ารักตัวเองดีกว่าพลังงานนะคะเป็นคนมีตัวเลือกเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะแต่ว่าดูแล้วค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากกว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่เชื่อว่ารักแท้ณเวลานี้นะ ไม่มีจริงตอนนี้นะคะไม่มีจริงแต่อดีตอ่ะคุณเป็นคนที่เหมือนจะอินน่ะ สำหรับรักที่เป็นรักแรกนะ พลังงานของคุณนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้คุณค่อนข้างรักตัวเองเป็นคนโลกส่วนตัวสูง เป็นคนรักษาคำพูดคำไหนคำนั้นนะ เป็นคนที่ เฉียบขาดอะเขาเรียกว่าอะไรดีนะ ชึบๆอะแบบว่า ไม่เว่นเวอร์อะไม่อารัมภบทคุณเนี่ย ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่จะไม่แบบ อะไรนะเลี้ยงไข่จะไม่แบบ ตะล่อมไม่ใช่คุณถ้ารู้สึกไม่ใช่คุณจะแย้งด้วยเหตุและผล ทำเอาอีกฝั่งหนึ่งอึ้งอ่ะ ก็มีก็เคยพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรเล่นใหญ่เหมือนกันนะ ไอ้การเล่นใหญ่ของคุณเนี่ยแหละมันเลยทำให้คนทั้งรักแล้วก็ไม่ชอบคุณซึ่งคุณก็รู้คุณฉลาดขนาดนี้ทำไมคุณจะไม่รู้พลังงานนะคะแต่คุณก็ค่อนข้างที่จะไม่แคร์ เป็นคนที่หาเงินเก่งมาก แล้วก็ใช้เก่งมากไม่ค่อยมีเก็บหรอกแต่ว่าก็ไม่ติดลบอันนี้คือข้อดีเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่ง ชอบเปย์ตัวเองในเรื่องที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองชอบพลังงานนะคะคุณค่อนข้างไม่ไว้ใจใคร คุณเป็นคนไม่ไว้ใจใครแม้กระทั่งคนในครอบครัวก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องของคุณนะ เอาจริงแม้กระทั่งเพื่อนคุณก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องของคุณขึ้นอยู่กับว่าคุณจะพูดหรือไม่ ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณหมดคุณเป็นคน control หมด พลังงานของคุณนะคะคุณเลือกจะโสด ทั้งๆที่คุณน่ะมีคนมาจีบแต่คุณก็ไม่ค่อยที่จะ เปิดใจง่ายๆเป็นคนที่รักคนยากนะน่าจะเป็นอดีตที่คุณเคยโดนมาเลยทำให้คุณค่อนข้างมีกำแพงคุณนะทั้งสูงทั้งหนา ถ้าคุณไม่เปิดประตูให้แล้วประตูคุณเนี่ยประตูเซฟธนาคารอ่ะ คุณดูในหนังเลย หนังไอ้พวก ล่าสุดก็เลยอะไรนะหนังปล้นอะมายากลปล้นโลกอะหมอการจำชื่อไม่ได้ประตูเซฟใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอะประตูหัวใจคุณอะไม่ใช่ว่าใครจะเจาะเข้าถึงได้ง่ายๆนะ เจาะยากเปิดก็ยากเจาะก็ยากนะคะอย่าถามรหัสเลยคุณไม่บอกใครหรอกพลังงาน ตัวตนจริงของคุณนะคะ โดนมาเยอะใช่ไหม ในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็โดนหักหลัง ตัวตนเนี่ยเหมือนคนที่แบบว่าคุณเป็นคนเจ็บแล้วจำอะพูดงี้ดีกว่าเข้าใจง่ายดี บางคนนะมองว่าคุณเนี่ย เจ้าชู้ มองจากอะไรมองจากการที่เห็น ว่าคุณมีคนอื่นๆเข้ามาจีบ คุณห้ามคนอื่นมาชอบคุณไม่ได้ไงแต่คุณก็ไม่ได้ให้โอกาสใครง่ายๆคนที่มองอ่ะบุคคลที่สามอ่ะก็เลยมองว่าคุณเจ้าชู้ทั้งๆที่คุณไม่ได้เจ้าชู้คุณอยู่ของคุณดีๆเขาเข้ากันมาเองฟิลฉันเปล่านะเขามาเองอะไรเงี้ยเหมือนเพลงอะค่ะอย่างนั้นเลยชีวิตคุณอะแล้วเป็นอย่างนี้ทั้งชีวิตด้วยนะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ พลังงานนะคะ ปวดหัวตึบเลย โอ้โห คุณดูไพ่คุณดิ ชีวิตคุณสบายนะ แต่กว่าจะสบายได้คุณก็ สมบุกสมบันมาเยอะพลังงาน คุณเนี่ยค่อนข้างเป็นคนคิดมากนะคะ คิดมากเลยแหละ คิดทำร้ายตัวเอง บางคนคิดจนนอนไม่หลับ บางท่านเคยผ่านจุดที่แย่ที่สุด ฟีลแบบเกือบเป็นซึมเศร้าอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ทุกคนหมอการขอวางไพ่ใหม่ก่อน พลังงานของคุณนะคะ ทุกวันนี้ชีวิตค่อนข้างที่จะเข้าที่เข้าทางใช้คำนี้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนบริหารจัดการเป็น เอาอยู่ เป็นคนที่เก่ง เก่งมากอะในเรื่องของการจัดการ ปัญหาของชีวิต ในเรื่องของการจัดสรร ปัญหาของชีวิต มรสุมแค่ไหนเรื่องใหญ่เบอร์ไหนคุณก็เอาอยู่ ความสามารถสูงนะคะ เป็นคนที่สู้ไม่ถอยเลยนะ โดยเฉพาะการสู้ชีวิต อย่าถึงขั้นใช้คำว่าปากกัดตีนถีบอะแต่คุณก็เคยผ่านจุดที่แบบว่าย่ำแย่มา คุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ด้วยตัวเองนะ พลังงานของคุณนะคะ เอาตัวรอดเก่ง เอาตัวรอดเก่ง พลังงานค่อนข้างเป็นคนที่แบบ ใจใหญ่เหมือนกันนะคุณเนี่ย ดวงผู้นำเหมือนกันนะ พลังงานของคุณนะคะ ชอบทำส่วนตัวไม่ชอบเป็นลูกน้องใครนาน ขอพูดคำนี้นะคะ คือคุณน่ะเคยเป็นลูกน้องคนอื่นมาก่อน แต่ชีวิตคุณนะ ดวงคุณนะ ต้องมีอะไรเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะในเรื่องงาน แล้วคุณก็คิดมาตลอด พลังงานของคุณนะคะ รักอิสระ เป็นคนที่แบบว่าคิดนอกกรอบ ชีวิตค่อนข้างที่จะ มีเรื่องมาให้บันเทิงอยู่เสมอ ทั้งบันเทิง ทั้งปวดหัว แล้วเรื่องที่มันทำให้คุณปวดหัวมากที่สุดนะคะ คือเรื่องความรัก คุณถึงเลือกโสดไง บางคนมองว่าคุณเล่นตัวขออนุญาตนะคะ ขออภัยจริงๆ จริงค่ะ คุณเล่นตัวจริง เพราะว่าคุณเคยโดนมาแล้วอ่ะ มันเลยทำให้คุณระแวง คุณไม่กล้าจะให้ใจใครง่ายๆอ่ะ เพราะว่าคุณเคยให้ใจแล้วคุณก็เจ็บจี๊ดนะคะ แล้วความเจ็บที่คุณได้รับเนี่ย มันไม่ใช่น้อยๆนะ มันเล่นเอาคุณเสียทรงมาสักระยะหนึ่งก็มีสำหรับบางท่านน่ะ แต่คุณเป็นคนเข้มแข็งนะคะ เสียใจได้ไม่นานหรอก คุณจะรู้จุดของตัวเองว่าเออเนี่ยพอละ ร้องไห้มาเยอะละ อย่าเสียน้ำตาให้คนแบบนี้อีกเลยพอละ ทำมาหากินดีกว่า ถึงรักตัวเองไง ถึงไม่ค่อยสนใจ ไม่ว่าช่วงชีวิตจะมีใครเข้ามาคุณก็เปิดใจยาก คนที่จะพิชิตใจคุณได้นะ ต้องพิสูจน์ให้คุณเห็นถึงความจริงใจมากๆอ่ะ จริงๆอ่ะ ซึ่งคนสมัยนี้ไม่มีน้ำอดน้ำทนนะคะ จีบคุณไม่ได้ก็ไปจีบคนอื่นอ่ะ คุณไม่ใช่ประเภทใครเข้ามาก็คุยทุกคนไม่อ่ะ บางคนไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งจะได้คอนแทคคุณอ่ะ บางคนชอบคุณจะตายแต่คุณไม่มองเลยก็มีเยอะแยะไป พลังงานคุณค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่ามีตัวเลือกไง ก็ไม่ผิดนะคะ เนี่ยเห็นป่ะไม่ได้ดั่งใจสักอย่างโดยเฉพาะเรื่องความรัก คุณน่ะเป็นคนไม่ลืมรักเก่าน่าจะเป็นรักที่คุณรักผูกพันนะ รักมากผูกพันมาก แต่ว่า อยู่ด้วยกันไม่ได้ พลังงานนะคะเหมือนนิยายเลยค่ะชีวิตจริงก็เหมือนนิยายแหละ นักเขียนหลายท่านก็เอาเค้าโครงจากประสบการณ์จริงของบางคนมาเขียนเป็นเรื่องราว พลังงานนะคะเรื่องจริงนี่แหละค่ะมันสุดยอดกว่าเรื่องแต่ง เรื่องแต่งมันใส่แฟนตาซีเข้าไปได้แต่เรื่องจริงนี่คือ ล้วนๆเนื้อล้วนๆพลังงานคุณเป็นคนใจดีค่ะ จริงๆแล้วตัวตนนะเป็นคนใจดี เป็นคนใจดี ที่ทันคนน่ะคือตัวตนไม่ใช่คนร้ายกาจอะไรเลยนะแต่ว่า สิ่งแวดล้อม สังคมแล้วก็จุดที่คุณอยู่อ่ะมันทำให้คุณต้องเก่ง คิดในมุมกลับก็เหมือนเป็นข้อดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้มแข็งคุณก็ผ่านจุดนั้นมาไม่ได้คุณก็แพ้ แล้วโลกนี้ไม่มีพื้นที่ยืนให้คนแพ้ด้วยพลังงานนะคะ ตัวตนเนี่ยค่อนข้างเป็นคนแบบใครมองว่าไม่ได้อะชอบพิสูจน์อะ อ๋อไม่ได้ใช่ไหมคุณจะทำให้เห็นว่าคุณทำได้ ต่อให้คุณจะล้มกี่ครั้งคุณก็จะลุกด้วยตัวคุณเองค่อนข้างเป็นคนไม่ขอความช่วยเหลือใครด้วย ต่อให้จะมีคนหยิบยื่นมาให้ช่วยแต่คุณรู้ว่าของฟรีไม่มีในโลกอะ แสดงว่าไอ้การหยิบยื่นเนี่ยก็คือต้องการอะไรแลกเปลี่ยนจากคุณอะแล้วสิ่งที่แลกเปลี่ยนคุณก็เดาได้ไม่ยากว่าคืออะไร คุณก็เลยไม่พึ่งใครพึ่งตัวเองพึ่งลำแข้งตัวเองล้วนๆแล้วคุณก็ทำได้เนี่ยแหละค่ะเสน่ห์ของคุณ หลายคนอยากพิชิตใจคุณนะแต่ว่าคุณเนี่ย คือคุณชัดเจนอ่ะคุณเป็นคนชัดเจนอ่ะ ถ้าใครที่แบบว่าเซาซีคุณเยอะๆเนี่ยคุณตัดจบแบบ ไม่มีเยื่อใยเลยนะแล้วคุณไม่แคร์ด้วยนะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะรู้สึกหน้าแตกแค่ไหนคุณไม่สนเพราะว่า คุณเตือนแล้วไงว่าอย่าล้ำเส้นคุณเยอะคุณไม่ชอบคนที่พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ feel แบบ เซาซี อะไรนะ feel แบบ ตอนเช้าพูดอีกอย่างเที่ยงมาก็เป็นอีกอย่างตกเย็นก็เป็นอีกอย่างอย่างเงี้ยไปไกลๆชีวิตคุณเลยหมอการไม่รู้จะเปรียบยังไงคือถ้าเจอคนประเภทเนี้ยคุณตัดออกไปเลยอย่ามายุ่ง ในขอบเขตชีวิตคุณเด็ดขาดคุณจะรำคาญอะไรที่เว่นเวอร์มากคุณจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบกลับไปกลับมากลับไปกลับมา เปลี่ยนได้ทุกนาทีทุกชั่วโมงอย่างเงี้ยไม่ใช่คุณ พลังงานนะคะหงุดหงิดง่ายนะเป็นคนหงุดหงิดง่ายเป็นคนขึ้นไวเหมือนกัน แต่พอคุณโตอ่ะ โตขึ้นโตขึ้นนะคะ วุฒิภาวะคุณเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยคุณก็จะนิ่งมากขึ้น เป็นคนคิดมากนะ มากเบอร์แรงมากถึงขั้นทำร้ายตัวเองเนี่ยเอามือกุมหัวเลย ความคิดนั่นแหละทำร้ายคุณพลังงานนะคะฉะนั้นถ้ารู้ว่าอะไรไม่ดีก็ตัดออกไปซะ เพราะว่าชีวิตคุณเนี่ย การเงินนะคะที่มาจากอาชีพของคุณอะมันเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงคุณดวงคุณนะ อาจจะไม่ใช่คนที่มีทรัพย์สินมากมายเยอะแยะเหมือนคนอื่นเท่าไหร่แต่ว่าคุณจะมีความสุข แล้วก็มีความสบายใจในสิ่งที่คุณได้รับคุณไม่ใช่คนโลภ คุณไม่ใช่คนที่เงินคือทุกอย่างของชีวิตหรือว่าจะเอาเงินมาซื้อหรือว่ามาล่อคุณได้ใช้กับคุณไม่ได้นะอาจจะใช้กับคนอื่นได้แต่กับคุณไม่ได้ คุณค่อนข้างเป็นคน รักศักดิ์ศรีอ่ะคุณจะมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีเกียรติในมุมของคุณอ่ะใครมาดูถูกมาอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไม่โอเคเลยพลังงานของคุณนะคะ ถือว่าดีนะ ถือว่าเป็นคนที่ชัดเจน แสดงออกถึงความเป็นตัวตนให้ทุกคนที่อยู่รอบตัวได้เห็นชัดเลยว่าคุณเป็นคนอย่างนี้ แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนคุณได้ด้วย เงินอาจจะสำคัญจริงค่ะแต่ว่าถ้าจะเอาเงินมาหลอกล่อคุณอะใช้กับคุณไม่ได้คุณรู้ทัน แล้วคนอย่างนี้คุณก็ไม่ชอบคุณมองว่าเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ เพราะคุณก็เจ้าเล่ห์แต่คุณไม่ใช่เจ้าเล่ห์แบบจ้องจะไปเอาเปรียบใคร คือหลักการง่ายๆอะค่ะคุณไม่คิดเอาเปรียบใครฉะนั้นคุณก็ไม่ชอบคนที่คิดเอาเปรียบคุณ พลังงานของคุณนะคะค่อนข้างเป็นคนแฟร์เหมือนกันนะ บางเรื่องคุณก็สปอร์ต โดยเฉพาะเพื่อนฝูงโดยเฉพาะคนที่คุณ ไว้ใจคนที่คุณรักเนี่ยคุณจะค่อนข้างสปอร์ตฉะนั้นรายจ่ายที่มันเยอะของคุณเนี่ยมันก็มาจากความสปอร์ตของคุณเนี่ยแหละพลังงานนะคะ โอ้โห โอ้ยแม่เจ้า ชีวิตคุณนี่เกี่ยวพันกับเลข9นะเบอร์โทรคุณใช่ไหม1 2เบอร์โทรขออภัยค่ะเบอร์โทรคุณแน่ๆเลย หมอการลิ้นพันกันนะค่อนข้างเหนื่อยนะคะต้องขออภัยจริงๆ อาจจะอ่านตะกุกตะกัก ไม่ smooth นะ ก็ต้องขออภัย ทุกท่านนะคะ ไปต่อค่ะ เบอร์โทรคุณลงท้าย99หรือเปล่าพลังงาน2ตัวนี้ก็เจ๋งแล้วนะคะ พลังงานดวงคุณเนี่ยนะยังไงก็ต้องโสดอะ มีรักมักมีทุกข์มีรักมักเจอรักซ้อน พลังงานตอนนี้ก็หันกลับมารักตัวเองเยี่ยมค่ะดีละ ถ้ามันจะมีเดี๋ยวมาเองคิดอย่างนี้ไม่ไขว่คว้าแต่ไม่ปิดกั้นเยี่ยมเป็นคนฉลาดมากฉลาดในทุกเรื่องของชีวิตเนี่ยแหละค่ะเสน่ห์ของคุณออร่าของคุณที่ใครหลายๆคนอยากจะเข้ามา พิชิตหัวใจอยากจะเข้ามาครอบครองหัวใจอยากจะเข้ามาทำยังไงก็ได้ ให้สามารถใช้คำว่าเป็นแฟนกับคุณได้นะเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่โคตรจีบยากเลยนะเอาจริงคุณเนี่ยมีคนหมายตาคุณอ่ะไม่ต่ำกว่า3นะ มีคนปิ๊งคุณอ่ะ 3-4 เยอะกว่านี้ก็มีบางคนอ่ะแล้วคุณก็รู้ด้วยเพียงแต่ว่าคุณไม่สนใจไงอย่างที่บอกนะคะบางคนเนี่ยคุณไม่แม้กระทั่งจะคุยด้วยอ่ะ เพราะคุณดูแล้วปวดหัวแน่อย่า คือไม่คิดอะไรก็อย่าไปให้ความหวังอันนี้คือข้อดีของคุณคุณไม่ขายฝันให้ใครเพราะคุณก็มีความรู้สึกว่าขออยู่กับตัวเองคุณมีความสุขนะเนี่ย พอคุณโสดคุณมีความสุขพอคุณมีความรักคุณก็มีความทุกข์ เพราะอะไรเพราะลึกๆในใจคุณยังมีคนคนหนึ่งอยู่ คุณยังไม่ลืมคนรักเก่าไปทั้งหมด แต่คุณไม่โหยหาชัดเจนไหมคะ ไม่ลืมมันยังอยู่ในใจแต่ไม่โหยหา นี่คือความเป็นตัวตนของคุณนะคะดวงคุณนะมีดวงโชคลาภนะ เยี่ยมนะคะอาจจะได้เงินฟลุกๆนะเงินก้อน ขนาดเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงซึ่งไม่เท่ากันแต่คุณต้องได้เมื่อถึงเวลาของคุณ พลังงานนะคะเป็นคนมีดวงเป็นคนโชคดีนะเนี่ย ไพ่ขึ้นทั้งเลข9เลข1คุณเกิดวันที่19เหรอ หรือเกิดวันที่11หรือเกิดวันที่9คือตรงนั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะแต่ไพ่2ใบ2ตัวเลข4ใบเนี่ยมันเด่นมาก พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนดวงดี เก่งด้วยฉลาดด้วยดวงดีด้วยเสน่ห์แรงด้วยคุณพระ หาตัวจับยากนะพลังงานแรนดอมนี้นะคะเป็นพลังงานชาว LGBTQ+ ได้นะ พลังงานของหมอการถ้าไพ่ขึ้นหมอการก็อ่านนะคะถ้าไม่ขึ้นก็ไม่อ่านนะพลังงาน หน้ามุยมาเลย เนี่ยเห็นไหมชีวิตคุณการเงินไม่ขาดนะคุณน่ะเป็นคนมีเงินกินใช้ไปทั้งชีวิตอ่ะ แล้วแถมจะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยเมื่อถึงเวลาของตัวเอง ไม่ต้องใจร้อนนะคะ เวลาท่านกำหนดเองโอ้โหขนาดไพ่ใบปิดยังขึ้นไพ่ธาตุดินน่ะ ฉลาด ฉลาดมากหัวดีมากทำมาหากินเก่งอ่ะ ไม่จำเป็นต้องจบ แต่ไพ่คุณเนี่ยจบเกียรตินิยมเลยนะถ้าคุณเรียนนะคะ ต่อให้ไม่ถึงเกียรตินิยมก็ไม่เกิน top five อ่ะต้องมีชื่อคุณอ่ะ เป็นคนฉลาดหาเงินเก่ง ชีวิตยังไงก็ไม่ตันค่ะ ดวงคุณนะสำหรับไพ่คลิปนี้นะคะ เหมือนยิ่งเจออุปสรรค เหมือนยิ่งเจอความยากเหมือนยิ่งเจอปัญหาของชีวิตอ่ะ มันยิ่งทำให้คุณอ่ะ แกร่งขึ้นแกร่งขึ้นแล้วก็แกร่งขึ้น พลังงานนะคะ คือไพ่ท่านบอกนะ ตัวตนจริงเป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตา แต่ไม่ค่อยชอบแสดงออก เพราะมีความรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นจุดด้อยหรือจุดบอด หรือไม่อยากให้ใครรู้ว่าจริงๆเป็นคนใจดีอยากจะให้ทุกคนรอบตัวจำโลโก้ตัวเองว่าเป็นคนหน้านิ่งหน้าดุเสือยิ้มยากอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ตัวจริงอะถ้าสนิทนะ ต้องวงเล็บนะ ถ้าสนิท คุณจะเป็นอีกคนหนึ่งทันที คุณจะกลายเป็นคนสบายๆ บุคลิกคุณนะคะ หัวเราะง่ายยิ้มเก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่สนิท ถ้าอยู่ในโหมดทำงาน จริงจังขึงขัง ไม่มีเล่น อย่าปีนเกลียว อะไรอย่างเงี้ย คุณจะแบบ ใช้สายตา คุณจะเป็นคนที่ชอบใช้สายตา พลังงานของคุณนะคะ ฉลาดพูด เป็นคนที่ วาทศิลป์เยี่ยม ตัวตนจริงบางท่านอาจจะไม่ได้เรียนร่ำเรียนแบบทางระบบมาเยอะ แต่เป็นคนใฝ่รู้ ฉะนั้นความรู้ว่าอยู่รอบตัวคุณ พลังงานนะคะ ต่อให้ไม่เรียนในระบบก็สามารถมาเรียนเพิ่มได้ อันนี้คือความจริง เป็นคนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ข้อเสียนะ เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น คือถ้าจะให้คุณเปลี่ยนอะ คุณทำไม่ได้อะแล้วคุณก็ไม่บังคับตัวเองด้วย แต่คุณก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครนะคะ พลังงานนะ คุณแค่รอฟังข่าว ฟังดูโหดนะ ฟังดูโหดนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ย เป็นคนที่จำมาก ถ้าใครเคยทำเรื่องไม่ดีกับคุณไว้ คุณจะจำมาก ต่อหน้าคุณอาจจะปกติ แต่ในใจคุณไม่ลืม คุณจะไม่ให้ความสนิทกับคนคนนั้นอีกเลย คุณคุยด้วยนะบางคน เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นญาติพี่น้องคุณ คุณคุยได้ แต่คุณไม่ลงลึก คุณไม่ให้ใจ เพราะคนคนนี้เคยทำร้ายคุณ พลังงานนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เวลาเอาคืนก็เอาคืนได้เจ็บเหมือนกันนะ ถ้าคุณคิดจะเอาคืนนะคะ แต่บางคนคุณก็ ยกโทษให้ คุณยกโทษให้แต่เวรกรรมไม่ยก พลังงานของคุณ ก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ค่อนข้างเป็นคนที่ หวง เกือบจะจบละ พอดีหันไปเห็นไพ่ หวงทุกอย่างที่เป็นของคุณ ถ้าคุณไม่อนุญาตห้ามแตะ ห้ามแตะ ห้ามหยิบไปเอง คุณจะไม่ชอบคนที่ไร้มารยาท แล้วคุณจะไม่ชอบคนที่ละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของคุณ ยิ่งประเภท อยู่ดีๆโผล่พรวดมาที่บ้านโดยไม่นัดคุณเนี่ย แล้วคุณกำลังทำงานของคุณอยู่ คุณจะเคืองมากเลยนะ ถ้าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายคุณจะไม่ว่า แต่ถ้าเป็นเรื่องไร้สาระเนี่ยคุณจะโกรธมาก คือคุณเป็นคนที่ทำอะไรเป็นระบบอะค่ะ ไม่ใช่คนชุ่ยอะ ไม่ใช่คนแบบ เขาเรียกว่าอะไรดี ไม่ใช่คน อะไรดีอะแบบไม่รู้กาลเทศะไม่ใช่คุณ 1,000,000% พลังงานของคุณนะคะแล้วถ้าคุณเจอคนแบบนี้คุณก็ไม่ชอบ แล้วยิ่งถ้าคุณจะต้องทำงานกับคนประเภทนี้คุณจะออกทางสีหน้าทันทีแล้วถ้ายิ่งคุณเป็นหัวหน้านะคุณตำหนิเลย คุณตำหนิเลย คุณจะให้คนคนนี้ไปทำงานที่คุณมองว่าน่าจะเหมาะกว่าที่จะมาทำร่วมกับคุณขนาดนั้นเลยนะคะพลังงานของคุณน่ะค่อนข้างเป็นคนที่เห็นต่างกับคนอื่นนะแล้วคนอื่นเนี่ยวัดจากไหนวัดจากคนที่อยู่รอบตัวคุณไม่ต้องไปวัดไกลนะคะ เพราะว่าคนเรามันต้องอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันที่มีปฏิสัมพันธ์กันมันถึงจะเห็นตัวตนปฏิกิริยาของกันและกันได้คุณเป็นคนอย่างนั้น ชัดเจนเป็นตัวของตัวเองพลังงานของคุณนะคะก็ประมาณนี้แหละถ้าเข้าถึงคุณนะถ้ารู้ใจคุณนะคุณเป็นคนใจดี เป็นคนใจดีใจเย็นนะตัวตนจริงอะ แต่ว่าถ้าเวลาที่ต้องบู๊อะต้อง action ต้องลุยอย่างเงี้ยโอ้โห สวมชุดเกราะเลยค่ะใส่เต็มไม่ถอยด้วยสู้ยิบตาด้วยตราบใดที่คุณยังมีแรงคุณสู้ยิบเลยงานเช่นเดียวกันต้องเสร็จต้องสำเร็จนี่คือเป้าหมายนี่คือความเป็นตัวตนของคุณนะคะเป็นคน มองเห็นช่องทางของการทำมาหากินตลอดทั้งชีวิต ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะ ทำอาชีพอะไรนะคุณไปได้หมดอ่ะ คุณค่อนข้างหัวดี มองต่างมองนอกกรอบในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็น นี่แหละค่ะก็ประมาณนี้คุณมีแค่นี้ชีวิตคุณก็สมบูรณ์ละ สุดยอดแล้วแล้วอีกอย่างนะคุณเป็นคนไม่งก ไม่งกในที่ไม่ใช่ไม่งกสิขออภัยใช้คำไม่สุภาพคุณเป็นคนไม่โลภ คุณเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีและได้คุณแค่เป็นคนที่รู้จักรักษาข้าวของ พลังงานนะคะก็ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้ ชอบอยู่เงียบๆนะอยู่ง่ายกินง่ายไม่ค่อยเรื่องเยอะในเรื่องของการใช้ชีวิตพลังงานนะคะแต่ก็มีแหละทั้งคนที่ไม่เข้าใจคุณคนที่ไม่เข้าใจคุณก็ค่อนข้างที่จะอคติกับคุณแต่คุณก็ไม่สนใจเพราะว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนคุณไม่ได้พึ่งใครคุณไม่ได้ขอใครกินคุณไม่ได้รอให้คนอื่นหยิบยื่นเงินให้คุณฉะนั้นคุณจะไม่แคร์คนที่แบบไม่ได้ขออภัยนะคะไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตคุณอะยังจะมา อคติกับคุณเนี่ยคุณตัดไปเลยไปไกลๆเลยอย่ามาเฉียดให้เห็นเลยพลังงานคุณคุณเป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะคะก็ประมาณนี้ถ้ารู้จักคุณนะจะเห็นคุณอีกตัวตนหนึ่ง แต่คุณเป็นคนเข้าถึงยากไง ฉะนั้นน่ะคนที่เข้าถึงคุณได้ถือว่าโชคดีก็ประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้คุณก็ไม่ได้เลวร้ายหรอกเพียงแต่ว่าชีวิตจริงอะถ้าเป็นคนดี 100% ซึ่งไม่มี มันก็อยู่ยากอะ ยุคนี้สังคมนี้เป็นยุคที่คนดำ หมายถึงอาชีพนะ อยู่ได้ คนเทาก็อยู่ได้ คนใสอยู่ลำบาก อันนี้ก็พูดตรงๆนะคะ อันนี้ก็เรื่องจริงนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ให้คุณเลือกเอานะคะ ว่าคุณจะเป็นสีไหน พลังงานนะคะ ก็ แค่ใช้ชีวิต อยู่ในครรลองคลองธรรม โดยที่ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำร้ายผู้อื่น ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทำมาหากินด้วยเงินสุจริตไป ยังไงชีวิตก็ต้อง ประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญ รุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ลองเปลี่ยน ความคิดของคุณดูนะ อย่าคิดลบเกินเหตุ ลองมองบวกบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วคุณดีทุกข้อ แต่ว่าข้อเสียคือด้านความคิดของคุณ แล้วก็ความรู้สึกที่มันเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องเอาคืนอะถ้าปล่อยวางได้ก็ดีนะคะ ผลดีมันจะตกที่ตัวคุณ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ได้อะ เพราะว่าทำกับคุณไว้เยอะ ก็อยู่ที่คุณ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ พลังงานสุดยอดค่ะ เช่นเดิมท้ายคลิปนะ พลังงานของหน้าไพ่วันนี้คุณคือใคร อันนี้อ่านตามไพ่ขึ้นนะคะ ไพ่ขึ้น2ราศี 2ราศีนะคะ ไพ่วันไม่ขึ้นอ่ะทุกคน ฉะนั้นหมอการก็อ่านแค่ตามหน้าไพ่อย่างที่รับปากกันไว้นะคะ คุณเป็นชาวราศีกุมธาตุลม คุณเป็นชาวราศีกรกฎธาตุน้ำก็ประมาณนี้นะคะ บุญรักษานะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ